พี่ชายคุณอยากแต่งงานจริงๆ ผู้หญิงที่มาจากประเทศ ฉันได้ยินมาว่าเขาแก่และน่าเกลียด ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ชีวิตของคุณปู่ไม่กล้าทำตาม อายุเท่าไหร่ ยังมีส่วนร่วมในชุด ฉันอยากจะสัญญากับคุณ กุซิสฮู
สวัสดีคู่มั่น
น่าเกลียดจัง
คุณปู่สามารถพูดได้ ให้ฉันเลือกหนึ่งในนั้น เป็นคู่มั่น คุณตัดสินใจว่าเป็นใคร โอเคคุณปู่ปู่ของฉันบอกฉันเกี่ยวกับการแต่งงาน ไม่ต้องห่วง เอฟออนเทนเป็นมรดกของปู่ของฉันสำหรับหน่อไม้ ค้นหาพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด การแต่งงานมันไม่ได้อยู่ในแผนของฉัน เจ้านายคุณต้องการเล่นห้าจริงๆหรือ ช่างน่าเสียดาย ไม่ใช่ว่าปู่ของฉันทำอะไรก่อนตาย มั่นกับฉัน ถ้าคุณไม่ทำตัวน่าเกลียด วิธีทำให้คู่แต่งงานตกใจ ถ้าอีกฝ่ายเป็นหนุ่มหล่อใหญ่ล่ะ แล้วคุณจะเสียใจ ใช่ไหม
น่าเกลียดจัง
คุณคือนายน้อยคนที่สาม ฉันชอบพี่ชายของฉัน หรือฉันจะบอกคุณปู่กู แค่คุณ
ไม่ กลับไปคุยกันเถอะ
สองพี่น้องของเรามีบุคลิกที่แตกต่างกันมาก
นี่คือกู ซิสฮู เขาเป็นกันนานัน ฉันกูบิวัน พวกเราสามคนเป็นนายน้อยของตระกูล กูซิสฮูยังเด็ก โปรดรวมเพิ่มเติม
ไม่เข้าทาง ไปเถอะคู่มั่น เรากลับบ้าน
เฮ้ ผมแนะนำคุณ อย่ากังวลเรื่องของครอบครัว ท้ายที่สุดเรามีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน คุณไม่สามารถจ่ายได้
แต่คุณปู่กูพูด คุณเป็นคู่มั่นของฉัน ฉันไม่ได้อยู่ในสถานะใด ฉันเชื่อว่าความรักสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้
เธอเป็นโรคสมองหรือเปล่า
บ้านหลังนี้ใหญ่มาก ฉันจะอยู่ที่นี่ต่อไปไหม
คุณเลี้ยงเต่าด้วยเหรอ
ป่ะ พี่เบยูเอ็น คุณกลับมาแล้ว ฉันรอพวกคุณมานานแล้ว ยูเหมิง ตอนนี้พี่ใหญ่ไม่ใช่ เป็นของคุณเอง พวกเราสามคน เป็นคู่มั่นของคนอื่น
นั่นคุณกำลังยุ่งอยู่กับเรื่องนี้ใช่ไหม
พี่เบยูเอ็นจะไม่ชอบคนอื่น หวัดดี น่าเกลียดอยู่ที่ไหน พี่เบยูเอ็นคุณยังใจดีเกินไป พี่เบยูเอ็นคงไม่ชอบคุณหรอก และพี่สาวคนสวยคนนี้คือใคร ฉันเป็นทองคำแห้งของลูกกรุ๊ปในปักกิ่ง คุณรู้หรือไม่ว่าอย่าเชิญ Pharmaceutical นั่นคือบ้านของฉัน แบรนด์ใหญ่คืออะไร ทำไมฉันไม่เคยได้ยิน สาวในหมู่บ้านมีวิสัยทัศน์ของคุณ ไม่เคยเห็นมันเป็นเรื่องปกติ ว้าวสร้อยคอสวยมาก นี่ราคา100 หยวน